สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาหน้าที่พลเมือง ให้นักเรียนหยิบหนังสือหน้าที่พลเมือง ขึ้นมาเปิดหน้าที่ 39 นะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมเสริมสร้างความเป็นพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตย พร้อมหรือยังคะนักเรียนพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ วันนี้เรามาช่วยกันกำหนดข้อตกลงของนักเรียนในระดับชั้นป .3 เกี่ยวกับการดูแลรักษาความสะอาดในโรงเรียน โดยปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนดนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือกำหนดข้อตกลงเกี่ยวกับการดูแลรักษาความสะอาดในโรงเรียนนะคะ นักเรียนอาจจะเอาเป็นข้อตกลงอย่างอื่นก็ได้ ที่ไม่เหมือนครูก็ได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆ ข้อตกลงอันแรกก็คือ ช่วยกันเก็บขยะที่หล่นตามพื้นในบริเวณโรงเรียนนะคะ ถ้าทุกคนได้ช่วยกันเก็บขยะนะคะ โรงเรียนเราก็จะสะอาดนะคะ ข้อที่ 2ไม่ขีดเขียนข้อความลงบนกำแพงของโรงเรียนนะคะ อันนี้เป็นข้อตกลงในการดูแลรักษาความสะอาดในโรงเรียน ซึ่งนะคะมีอยู่2ข้อด้วยกัน ข้อที่ 2 สมาชิกในห้องร่วมแสดงความคิดเห็นและรณรงค์ให้สมาชิกห้องเรียนอื่นๆ ปฏิบัติตามวิธีการรณรงค์ของสมาชิกในห้องเรียน ให้ตอบได้มากกว่า1คำตอบ เราจะรณรงค์ข้อไหนดีคะ นักเรียนว่าข้อไหนดีคะ ข้อแรกก็คือจัดทำป้ายนิเทศนะคะ ข้อที่2ประกาศเชิญชวนหน้าเสาธงตอนเช้านะคะ เกี่ยวกับการดูแลรักษาความสะอาดในโรงเรียน อื่นๆมีไหมคะ ก็คือเดินรณรงค์ในโรงเรียนว่าเราจะช่วยกันรักษาความสะอาดในโรงเรียนนะคะ โดยการช่วยกันเก็บขยะ ไม่ขีดเขียนข้อความลงบนกำแพง ข้อที่ 3 สำรวจความเปลี่ยนแปลงใน1สัปดาห์ ความเปลี่ยนแปลงในโรงเรียน เมื่อเรารณรงค์ช่วยกันปฏิบัตินะคะ โดยการช่วยกันเก็บขยะ หรือว่าไม่ขีดเขียนกำแพงโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนของเราจะเป็นอย่างไรผ่านไป1สัปดาห์ ปรากฏว่าโรงเรียนของเรานี้เป็นไงคะ โรงเรียนสะอาดขึ้นเพราะ ทุกคนในโรงเรียนร่วมกันทำตามข้อตกลงนะคะ เพราะเราช่วยกัน ข้อตกลงที่เราได้กำหนดไว้2ข้อนี้ อันสุดท้ายนะคะ การปฏิบัติของสมาชิกในโรงเรียน สมาชิกในโรงเรียนนี้ปฏิบัติ หรือว่าให้การตอบรับดีหรือไม่ดีคะ สมาชิกให้การตอบรับและปฏิบัติตามนะคะ เมื่อปฏิบัติตามนะคะ โรงเรียนเราเนี่ยก็จะสะอาดนะคะ สะอาดขึ้นตามที่เราได้กำหนดข้อตกลงไว้นะคะ ชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ